สวัสดีครับทุกทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม องค์นี้จะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลาย เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายท่านโทรเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับราคาพระสมเด็จนะครับ ผมต้องเรียนผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ พระสมเด็จของผมที่ออกมาทำคอนเทนต์ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับส่วนราคาเท่าใดท่านโทรเข้ามาสอบถามผมนะครับผมไม่ได้เปิดราคาดาวอังคารนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะแตกลาน จะสังเกตเห็นมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพิมพ์ทรงองค์พระ องค์นี้เป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ คมสันเด่นชัดเจนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงาม เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมตะแคงดูนี่องค์พระนี่จะลึกจะอวบใหญ่คมสันนะครับมองข้างๆนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับพระเกศนี่ก็จะแทงทะลุซุ้ม ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับรอยแตกรอยแยกเกิดจากการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังเราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะจะยู่จะยับจะย่นเนื้อหานี่ จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับองค์นี้ได้ลงรักไว้นะครับ มวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นรอยแตกลานเช่นเดียวกันนะครับคราบน้ำรักยังฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมลักษณะคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับ ด้านล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับรอยแยกรอยแตกร่องรอยการยุบตัวคราบน้ำลักนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับ องค์นี้ลงรักไว้นะครับ เจ้าของเก่าได้ทำการล้างคราบน้ำรักเปิดพื้นผิวพระออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับ จะยู่จะย่นจะแตกลานเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะอวบใหญ่ คมชัดลึกเลยนะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะแทงทะลุซุ้มขึ้นไป ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระ และพื้นผิวพระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะเห็นใบหูลางๆนะครับ ทางเบญจวรรณ Channel เรานี้ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนนี่ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีหรือจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ อธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้าง ผมต้องกราบขออภัย ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ผมมีเวลาว่างตอนไหน ผมเห็นคำถามหรือ ทุกคอมเมนต์เด้งขึ้นมา ผมจะเข้าไปตอบนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระ และพื้นผิวพระนะครับ ด้านล่างให้มวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว คราบน้ำลักนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เกตเห็นนะครับ ร่องรอยธรรมชาติร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ ด้านหลัง เนื้อหานี่จะออกขาวอมเหลืองนะครับ ด้านหลังนี่จะแตกลานสังเกตเห็นคราบน้ำลักนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในรอยแตกลานเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่ม และบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่น อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชม ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้ว ไม่มีหรอกนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ จะมีเหรอครับ ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้ ไม่มีนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อน หรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันล่ำใหญ่ชัดเจนเนื้อหานี่จะเนจะหนึกจะนุ่มนวลตา สังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว องค์นี้จะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ เกตเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ